สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดตำรวจปัดข่าวโรเบิร์ตรับสารภาพขับเรือทำแตงโมตกน้ำล่าสุดวันนี้ เก้า มีนาคมพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งชี้แจงว่าพลตำรวจตรีอุดรยอมเจริญรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งไม่ได้พูดว่าโรเบิร์ตรับสารภาพเป็นคนขับเรือกระชากทำให้แตงโมตกเรือแต่พูดว่าพยานบางคนรู้สึกว่าคุณโรเบิร์ตขับแต่ตำรวจยังไม่ได้ปักใจเชื่อขณะที่พันตำรวจเอกจาตุรนต์อนุรักษ์บัณฑิตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีเปิดเผยว่าวันนี้มีการเรียกหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องเข้ามาให้ปากคำที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่งส่วนกรณีมีรายงานว่าผลตรวจเลือดทั้งสามคนประกอบด้วยนายตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์หรือปอนายนิทัศน์กีรติสุทธิสาธรหรือจ๊อบและโรเบิร์ตออกแล้วไม่พบแอลกอฮอล์และสารเสพติดทางพันตำรวจเอกจาตุรนต์ยืนยันว่าไม่พบแอลกอฮอล์และสารเสพติดจริงด้านแหล่งข่าวระบุว่าผลการตรวจเลือดและสารเสพติดในร่างกายของห้าคนบนเรือปรากฏว่าไม่พบสารเสพติดในร่างกายโดยมีการยืนยันจากกระทรวงสาธารณสุขท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ